สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนฮะวันนี้อยู่ช่วง Red-Hot อีกแล้วเช่นเคยทุกคน แน่นอนฮะกับช่วงนี้เรามาขายรถกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ใช่รถใครที่ไหน รถกับผมเองนะครับผม
คันหลังก็เปล่า
คันนี้ไม่จะบ้าหรือไงล่ะ อันนี้เป็น T-Max สีแม็กมาไม่ใช่ของเรานะครับ หลังจากที่หลายๆคนอาจจะเห็นคลิปผมแล้วนะฮะที่เพิ่งไปซื้อเจ้า Bumble Bee นะฮะสีเหลือง T-Max มา ใช่เลยทุกคนแน่นอนนู่นมันจอดอยู่นู่น และวันนี้มันคือพระเอกของงานฮะ วันนี้ช่วง Red-Hot ของเรา ยินดีต้อนรับเจ้า Bumble Bee นะครับผม นะวันนี้มาขายคันนี้เลยทุกคนเพิ่งซื้อมานะครับ วิ่งไปไม่เกิน100โลเลยนะครับ จากเจ้าของเก่านะ วันนี้อยู่กับเจ้า Yamaha T-Max นะครับ ปี 2022 ความพิเศษนะครับของเจ้า T-Max สีเหลืองคันนี้คือเป็นล็อตแรกล็อตเดียวของประเทศไทยนะครับ เป็น limited เลยว่าเถอะนะ มันไม่มีอะไรพิเศษหรอกนอกจากมันเอาเข้ามาแค่ล็อตเดียว แล้วเขาไม่ได้เอาเข้ามาขายอีกเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะได้ T-Max สีนี้แบบนี้จำเป็นต้องซื้อ T-Max สีอื่น แล้วเบิกชุดสีประมาณ 30,000นะครับในการเปลี่ยนให้เป็นสีแบบนี้ แต่อันนี้คือสีเหลืองแท้โรงงานทุกคน สีเหลืองแท้ๆมาเลยนะฮะ ผมไม่ได้มาจากรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับ ในเล่มเขียวยังเป็นเจ้าของมือเดียวอยู่ ผมยังไม่ได้โอนมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้แทบจะเป็น มือ 2 ของแท้นะครับ ไม่ใช่รถร้าน ไม่ใช่รถเต็นท์แน่นอน ผม confirm ไปซื้อมาจากบ้านเจ้าของเองเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,600 กิโลนะฮะเปิดให้ดู ไมล์แท้ไม่มีกรอแน่นอนทุกคนนะครับ เพราะผมซื้อมาใช้เอง นะ6,672 กิโลครับ แท้ๆเลยทุกคนนะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยผมเพิ่ง service ใหญ่ เออไม่ใช่ service ใหญ่ service ของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องไปนะครับ ฉะนั้นคันนี้บอกได้เลยว่าพร้อมใช้นะครับ ยางนะครับที่ติดรถมาเป็น Battlax SC2 นะครับ ตัวเดิมติดรถ วิ่งไปแค่ 6,000 โลเองนะครับ ใช้อีกประมาณหมื่นหรือ 20,000 โลได้แบบสบายๆเลยตัวนี้นะครับ วันนี้มากับรถเดิมๆนะครับ ผมจัดแบบเดิมๆให้แล้วใส่อุปกรณ์เดิมให้ทั้งหมดเลย เพื่อให้เจ้าของใหม่เนี่ยอยากจะขับทรง touring ทรงลุงแบบนี้ หรืออยากจะไปจัดทรงซิ่งทรงแต่งก็สามารถเอาไปทำต่อได้เลยทันทีนะครับอ่ะ แต่วันนี้มาพามาดูสภาพรอบๆคันกัน เพราะว่าไม่มีของแต่งอะไรไม่รู้จะพูดอะไรเนาะงั้นเดี๋ยวให้ตากล้องพยายาม pan ด้านหน้านะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ รีบขาย นะครับ นี่ฮะไม่มีรอยไม่มีขูดไม่มีชนหนักแน่นอน เพราะว่าเจ้าของเก่าก็ซื้อติดบ้านไว้นะครับ ไว้ขี่แถวบ้าน ไม่เคยออกทริป ไม่เคยออกต่างจังหวัดไหนนะครับ ฉะนั้นเลขไมล์มันก็เลยน้อยมาก แต่การดูแลรักษายังดูแลรักษาตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูใต้เบาะกันเป็นไงบ้าง ใต้เบาะใหญ่ทุกคน ตามสไตล์ T-Max ใส่หมวกน็อกเต็มใบได้ ใส่สัมภาระเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นะ ทุกอย่างเดิมสนิทหมดนะครับ หน้าจอดิจิตอลเป็น Full Color แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อมือถือเปิด แผนที่นะครับของ Garmin โชว์ทางหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ไม่มี cruise control ไม่มีชิวไฟฟ้า ไม่มีอุ่นมืออุ่นเบาะนะครับ ต้องบอกก่อนนะ เดิมๆ สวยๆ ทั้งคันแบบนี้เลยทุกคน อ่ะ สตาร์ทให้ฟังเสียงกันสักหน่อยนึง นะครับ ชึ่งเดียวติด นะครับ PD บิดติดมือแน่นอนนะครับ จัดทรงไว้ให้รอสำหรับใครที่หน้าหนาวนี้นะฮะกำลังหารถออกทริปอยู่ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆแน่นอนนะครับ ขับง่ายขับสบาย คนซ้อนนั่งสบายแน่นอน ด้านหน้าสามารถวางกระเป๋าสัมภาระใด ๆ ได้นะครับ พร้อมออกทริปคันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนพร้อมขับเลยนะฮะ อ่ะมาเปิดเรื่องราคากันทุกคน ช่องเราลงแน่นอนความเร้าใจมีให้ทุกคนเสมอนะครับ ตอนนี้ T-Max 560 นะครับ ขายกันอยู่นะครับ หลักเลขไมล์เป็นพันกิโลเนี่ย หลักพันกิโลเนี่ย อยู่ที่ 400,000 ต้นๆ 420,000 430,000 440,000 ประมาณนี้ แล้วแต่สภาพรถหรือของที่ติดมาด้วยนะครับ ช่องเราทุกคนเอาไปเลย 399,000 บาท ไม่ข้าม 400,000 ครับคันนี้นะ 399,000 บาทนะครับ รับไปเลยคันนี้ เลขไมล์แบบนี้สภาพนี้เลยเดิมๆทั้งคันแบบนี้เลย เอาไปแต่งต่อได้เลย หรือจะขับแบบนี้เป็น touring ได้เลยนะครับนะสนใจติดต่อ 098-905-1429 เบอร์โทรศัพท์ลงมาให้เบอร์ผมเองขายเองเจ้าของเองนะครับ ซื้อจากเจ้าของมาโดยตรง ไม่ได้ซื้อมาตั้งใจขาย แต่สาเหตุที่ขายนะครับ ทุกคนอาจจะงงว่าเพราะอะไรเพิ่งซื้อมาใช่ไหม จะไปซื้อรุ่นใหม่ตัวใหม่นะครับ แต่ยังไม่ซื้อตอนนี้เพราะว่าต้องรอเข้ามาก่อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวปล่อยออกไปก่อน เพื่อช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับขับแต่รถยนต์ก็เลยเดี๋ยวปล่อยออกไปก่อนให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสนใจที่อยากจะเอา T-Max ไปลองใช้ คืออย่างน้อยๆทุกคนคิดง่ายๆ ซื้อไปราคานี้นะ 399,000 นะ คุณได้คันนี้ไปเสร็จใช่ไหม คุณเอาไปขี่เล่น ใช้งานทั่วไปนู่นนี่นั่นสักปีหนึ่งนะครับ ปีหน้าตัวใหม่เข้ามาคุณเบื่อคุณอยากขาย คุณได้จากผมไปราคาเนี้ย390,000เนี่ย ปีหน้าคุณขายต่อ แทบจะขายได้ราคาเดียวกัน ไม่มีเจ็บตัว เหมือนคุณได้คันนี้รถคันนี้ไปขับฟรีๆเลยนะครับ ขายเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย 098-905-1429 นะครับผม พร้อมส่งทั่วประเทศ โทรมาได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้